Lai wa? Ha? Lai ha skri? Du sam skri ve? Ja ik la li sak Ik sam pa pa? Su heles? Peh pen alai luk? Hil sen Mai hel O, อ้ลิซส yeah, ิเย้ักต um ัด um ูมาเสัน um nah uh, ้ันก uh, ี่ปีมามาวันเกิดแม่นวันเกิดนัดนะคะ40ปีวันนี้อมาดูซื้อได้อะไร40แกแล้ว40ปีแล้วไน

เลย哈ชมาม่าเี่เฮียก็สมมติคอลีฟอย่าแต่ถไลีฟโนเดมาแม่มาหาปแล้วลีดนรีโมทมา่สิว้าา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 าวาาาานาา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 เา่ามาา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 างาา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 านกาาา มาครูมิครูมิทนี่นาเหากขอบคุณค ja, ่ะกลมกนนัดนุ้มาหาดได้ไ้ลอช่ไปชละสักเข็มนะคุมเลดปเปโอลิซาทาวิดีโอปะได้คมเลมา Og Og ha... ha Ingen vidninger. Den kan ha også kamera oppe Ja. Og gaming... Uh, og gaming uh, salg for komplett. alt Hold Men uh, da må du sl slå. out! Ja, men er det er si okay. Skru av!

Og så står det foran deg. Og så står det You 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 are not you are not not all all Just just been young for for a very long time Fuck Gratulerer, min kjære hilser Takk, Takk du ikke sånn det Kan jeg hjelpe? ดชิคที่รมาีลระวังเราทำไมูกอะไรวะยังน้อยยังน้อยเลยจะได้ทองบออยากได้ทองอยากได้ทอง อีกอันแล้วนะคะก็จะได้ง่ายๆตาหน่อยเอรือว่าเล่นเกมไม่รู้นะทุกคนเล่นเกมคันชะตั้งใจต้องตัวตั้งใจรอ <laughs> ไม่ต้องยุ่งคะ่ะลูกไม่ต้องยุ่งคะ่ะ <c oughs> ไายละทองอยากได้ทองไม่ได้อะไรแบบนี้นี่อยากได้ทองออ้ย <c oughs> ไหนของม

สาวกแอเปเปิลในบ้านนี้มีแม่มีนัดนะคะลูกชายจะย้อนให้มันไปซ้ำซุ้มละโอะ้โหขอบคุณค่ะที่รักดีจริงครับขอบคุณค่ะยินดีครับเป็นละซ่อแล้นะพอดีพอดีมาจะอาเจียขายแล้วว่าอะไร Bruke styrken din. Ikke ødelegg gaven. ฮูรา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 เกรดตัวเลือกสามสัมเมตากันฮิลสันอังกฤษส์ฮุดยุนเนนาร์เล็กยุนเกย์ยิปอิตาลีส์อุมิปจากครอบครัวค่ะจากครอบครัวแม่แนนดีนออกบ้านน้าดีน่ะจากครอบครัวจากทุกคนจากแม่ผัวพ่อสามีทุกคนเนี่ยเย่งเนาะอุ้ยน่ะ หนักมากหนักมาก,มากจะให้กินช่วยฉันอันไหนเนี่ยยอ้โหยัยนี่ฮะโอ้ยย่าย่าแจกเย็บผ้จาจจกเย็บผ้าแน่นอนที่สุดเลยจจกเย็บผ้าแน่นอนที่สุดเย็บผ้าไหนไหนมาดูสิอะไรเนาะมันใช่หรือเปล่าจจกเย็บผ้าหรือเปล่า datigle flam momo eswalla hado serdan fa นี่ได้จัดเย็บผ้าทุกคนต่อไปน้ก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นอีกแล้ววซ่อมว่าอเมันมีหลายอันมากนักต้เรียนรู้เย็บผ้าแล้วล่ะพรูซีมานแพงไหมม่ฟิกจะทีเ็นิดเด้อกฟิกเย็บผ้ ណាស់នេះតាមយេប៉ាពួកជនទាំងឯងមកទៅនេះមកអត់មកតែខុសតើណូណូបានจักយេប៉ាមែនបានจักយេប៉ាមកងល់អាសទីដែរអូយយាយយាយយាយ